2566นะครับ
ครับมื้อนี้ก็
ครับ ติดตามลาวพัฒนาเซียนหนองคาย
สวัสดีครับ FC ก็
น้องคนเคยส่งมาพ่อแต้มเรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้ก็จะมาตาม
ครับแต่ว่าก่อนจะเบิ่งเข้ามาเบิ่ง
ตัวเลข ลาวพัฒนา
วันจันทร์ที่5 มิถุนายน
ลาวพัฒนานะครับของเซียนหนองคายครับ
2506ลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ
ของเซียนหนองคายครับยังค่อยเข้าไปเบิ่งนำกันครับเพิ่นส่งมาให้
756 895 เลขล่างออก68
พ่อแต้มเพิ่นมาลงนะครับเด้อของเซียนหนองคายครับ
ห้ามเบิ่ง
ครับเข้าไปเบิ่งนำกันครับ ครับก็สำหรับตัวเลขของเซียนหนองคายนะครับ โอ้เขาทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้เนาะ
ตกบนตรงล่าง
ครับเขา พาด บนล่างวิ่งลูดหากับหกครับ เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับของเซียนหนองคายครับ นี่ มาติดตามกันอีกเด้อครับเด้อรอบต่อไปครับ
บ่แล้วเอาแตะบุย
บ่โอ้ของทางใต้ของพ่อแหละ
ครับ
โอ้ ครับมาโอ้ยเขาทั้งบนทั้งล่างครับครับติดตาม <laughs> ขอโทษขออภัยเลยครับ <laughs> ครับครับ ครับไปติดตามด้วยกันครับ โอ้ยนี่ละเหลี่ยมนะ
สวัสดีครับว่า
เดินกันได้
อ่ะ เปิดกล้องอะไร ครับสวัสดีครับพ่อแต้ม
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นหมดแล้วห้องจอ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ
ครับ มื้อนี้สิพามาตามลาวพัฒนา
ครับ
เซียนหนองคาย
ครับ
นะครับเพิ่นก็ได้ส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับงวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ
ครับ
ครับใครได้เบิ่งได้ติดตามช่อง ก็จะเห็นอยู่
ครับ
นะครับ
เบิ่งเอาเด้อครับ FC เขาคักเขาเนี่ย เซียนหนองคาย
ครับงวดนี้ก็เพิ่นว่ามั่นใจอีกงวดนี้ ครับเบิ่งนำกันครับ FC ได้ตัวใดเนาะครับเนาะ กะมื้อนี้พ่อแต้มพามาลาวพัฒนาสัญจรนะครับเด้อ FC ครับมื้อนี้มาที่บ้าน เซียนนาดีนะครับท่านก็เป็นนักอาจารย์นักคิดนักคำนวณ ลาวพัฒนาทั้งเลขรัฐบาลไทยนำ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเล่นน้ำกันนะครับเนาะมากินข้าวกินน้ำซุ่มกันอยู่นี่
บริเวณบ้านครับพี่น้องครับมาทางนี้
ครับก็สิมาเบิ่งเลขลาว
ครับครับ
พัฒนานำเนาะครับเนาะ วันพุธเนาะ พุธที่7ชัดเจนไหมครับ พุธที่7มิถุนายน 66
ครับฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับเบิ่งตัวเลข เบิ่งแนวทางไปนำกันครับ ให้พี่น้องโชคหมานกัน ครับในวันพุธที่7ครับผม
เซียนหนองคายเพิ่นบ่หมานคักอยู่บ่พ่อแต้ม
มันครับมัน
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้คักเด้เซียนหนองคาย
เมื่อก่อนเขา56ตรงๆเลยเลขมัน
ครับรอบสิมาก็สิจับมัดรวมใส่กันคือเก่าเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาสี่ อาจารย์หาอาจารย์ สิมาสรุปให้แบบเน้นๆเลยเด้อครับ
ชัดเจนแล้วครับเนาะ คือเก่าครับ FC เป็นไงมา บนล่าง บนล่างวิ่งลูด ครับวิ่งลูด9กับ0นะครับ สายวิ่งสายหลุดบกควรพลาดเด้อครับเด้อเลขเซียนหนองคายนี่ เลขวิ่งเพิ่นถือว่าเก่งอยู่ บนล่างวิ่งลูด9กับ0ครับมาเบิ่งเลขจับคู่กันครับ FC บัดนี้ เพิ่นให้มา8 9 0 8 9 0จับคู่ หลักหน่วย 1 2 3ครับ ครับ ก็คือเก่าครับจับคู่ก็สิประมาณเก้าคู่คือเก่าเนาะครับเนาะ ครับขอให้มันแตกบนแตกล่างอีกนะครับ เหมือนจับคู่นะครับจับคู่มามี 0 1 0 2 0 3ครับ สัดเจนมาน้อย FC 9 9 1 9 2 9 3ครับอันนี้คือหลักเก้า อันนี้เบื้องหลัก8นะครับ 8 1 8 2 8 3ครับ วันนี้อาจารย์เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ วิ่งลูด9กับ0กาซิเนนอยู่ที่ 01นะครับ หลัก0 02 03หลัก9 91 92 93นี่ครับแต่ว่าส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเด้อครับเด้อ ครับถึงงวดที่ผ่านมาบนนั้นเข้าตัวกลับนะครับ ไผได้เบิ่งได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเซียนหนองคายก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะคันกลับตัวนำ ครับ เอาพอเตรียมก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพอแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบนล่างนะครับเนาะบนล่างอาจารย์เพิ่นให้วิ่งลูด9กับ0นะครับส่วนเลขเพิ่นเอามาจับคู่กับ8 9 0จับคู่1 2 3ครับ จับคู่0 1 0 2 0 3 9 1 9 2 9 3 8 1 8 2 8 3เน้นที่ติด0กับติด1เนาะครับเนาะโอ้ติด0กับติด9ไว้พอเตรียมก็ได้ ครับก็มี 01 02 03 91 92 93 ครับเอาคอยเข้าปังๆเด้อเขาทั้งบนทั้งล่างอีกวันนี้เนาะครับเนาะ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกัน นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน วันพุธที่ 7 มิถุนายน 66 โศกๆมันๆกับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับก็จะมาสรุปเลขเซียนอาจารย์เซียนหนองคายนะครับ ก็สำหรับเลขอาจารย์เซียนหนองคายเพิ่นก็ให้บนล่างวิ่งรูด9กับ0นะครับเด้อ แล้วก็เลขตัวประกบคู่ของอาจารย์เซียนหนองคายเพิ่นก็มี8มี9มี0แล้วก็8 9 0นี่เพิ่นให้ มาจับใส่กับ1กับ2กับ3ครับเพิ่นเขียนมาให้ ก็มี01 02 03ครับ แล้วก็91 92 93ครับ81 82 83ครับสำหรับเลขอาจารย์เซียนหนองคายนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ อาจารย์เซียนหนองคายหลายๆเด้อที่เป็นตัวเลขแนวทางมาให้ เซียนนาดีได้ลง เพราะว่างวดที่แล้วนี่เขาทั้งบนทั้งล่างครับอาจารย์เซียนหนองคายของ อาจารย์เซียนหนองคายนี่ หลุดยากเลยครับ หลุดยาก <coughs> งวดที่แล้วนี่งวดเมื่อคืนนี่ครับเขาเบิดทั้งสองคู่ครับ ครับก็ ครับขอบคุณ <coughs> ขอบบุญขอบคุณ เซียนหนองคายหลายๆเด้อครับเด้อที่เป็นแนวทางให้ เอามาใส่จับใส่กันเบิ่งสำหรับ ตัวเลขลาวพัฒนา รอบโค้งสุดท้ายยังมีนะครับเด้อ ที่มาสรุป หาสำนักดังๆครับ เอามาใส่กันเราก็จะเฮ็ดจับมัดรวมใส่กันเราก็จะออกมา ลงให้ FC ได้ เอาไปเสี่ยงไปลุ้นกันประมาณช่วงบ่ายโมงนะครับเด้อ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ